ผู้ชมคะเมื่อเวลา สามนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะพลตำรวจโททิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้นำกำลังตำรวจนครบาลพร้อมเจ้าหน้าที่สำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจค้นพบว่ามีการลักลอบเปิดเป็นสถานบันเทิงและมียาเสพติดอยู่ภายในจำนวนมากค่ะ ที่เกิดเหตุนะคะมีเนื้อที่ประมาณสองไร่มีรั้วรอบขอบชิดพบว่ามีประตูเหล็กพร้อมกล้องวงจรปิดติดตั้งอยู่เพื่อคอยดูความเคลื่อนไหวภายนอกเมื่อเปิดเข้าไปค่ะพบเป็นอาคารชั้นเดียวที่มีลักษณะเป็นร้านลับล้างรถนะคะโดยอยู่ในระหว่างการก่อสร้างยังไม่เปิดให้บริการจากนั้นพบประตูเหล็กอีกหนึ่งชั้นเมื่อเปิดเข้าไปพบเป็นอาคารก่อสร้างชั้นเดียวโดยรอบอาคารเป็นลานจอดรถพบรถหรูหลายยี่ห้อจอดเรียงกันเมื่อตรวจสอบภายในอาคารพบว่ามีการแบ่งห้องคาราโอเกะเกือบยี่สิบห้องพร้อมประดับไฟแสงสีบริเวณทางเดินโดยในแต่ละห้องพบนักท่องเที่ยวชายและหญิงจำนวนหลายคนซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวจีนอีกทั้งยังพบห้องเก็บของที่ใช้สำหรับซุกซ่อนยาเสพติดชนิดเคตามีนแฮปปี้วอเตอร์จำนวนหลายร้อยซองอีกด้วยเจ้าหน้าที่นะคะจึงได้บูรณาการกับทุกภาคส่วนนะคะจนทราบว่าสถานที่แห่งนี้เปิดทำการเป็นสถานบริการร้านคาราโอเกะให้บริการกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติโดยเฉพาะชาวจีนโดยไม่ได้รับอนุญาตอีกทั้งยังสืบทราบว่าสถานบันเทิงดังกล่าวมีพฤติการลักลอบจำหน่ายยาเสพติดให้กับลูกค้าที่มาใช้บริการจัดสถานที่ให้มีการมั่วสุมยาเสพติดอีกทั้งยังมีการให้บริการรับฝากยาเสพติดที่ใช้บริการไม่หมดนะคะและจัดให้มีการเล่นพนันกันอย่างไม่เกรงกลัวต่อเจ้าหน้าที่และกฎหมายค่ะ ตำรวจนะคะจึงได้ขอหมายค้นของศาลอาญากรุงเทพใต้นะคะลงวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้าตรวจสอบอาคารดังกล่าวซึ่งต่อมาเจ้าหน้าที่กว่า หนึ่งร้อย นายได้ทำการปิดล้อมตรวจค้นและขณะที่ทำการตรวจค้นของเจ้าหน้าที่กลุ่มนักท่องเที่ยวและพนักงานต่างวิ่งเข้าไปหลบหนีซุกซ่อนตัวตามจุดและบริเวณต่างๆภายในอาคารอย่างชุลมุนหลังจากที่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้แล้วจึงเข้าทำการตรวจสอบในเบื้องต้นพบกลุ่มนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เป็นชาวจีนกว่า สองร้อยสามสิบเจ็ด คนเป็นชายสัญชาติจีนจำนวน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คนเป็นหญิงสัญชาติจีนจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบหก คนนอกจากนั้นนะคะยังพบพนักงานและบุคคลชาวกัมพูชาและชาวไทยในบริเวณอาคารดังกล่าวอีกจำนวนกว่า ยี่สิบเก้า คนค่ะตำรวจนะคะจึงได้ทำการตรวจหาสารเสพติดในร่างกายของกลุ่มนักท่องเที่ยวผู้ใช้บริการและพนักงานภายในร้านซึ่งเบื้องต้นในที่เกิดเหตุนะคะก็พบว่ามีสารเสพติดในร่างกายจำนวนกว่า ยี่สิบ คนและเข้าทำการตรวจสอบภายในอาคารห้องคาราโอเกะและห้องผู้จัดการและห้องคลังสินค้าในเบื้องต้นปรากฏว่าพบยาเสพติดหลายรายการอาทิยาเค ยาแฮปปี้วอเตอร์ ไฟไฟบรรจุอยู่ในซองพลาสติกจำนวนกว่า สามร้อย ซอง และพบยาเสพติดตกกระจายตามห้องคาราโอเกะของกลุ่มนักท่องเที่ยวอีกจำนวนมากจากการตรวจสอบเบื้องต้นนะคะ พบว่ามีการจำหน่ายยาเสพติดในสถานบันเทิงแห่งนี้ในราคาซองละ หนึ่งหมื่น บาท นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจยังสามารถยึดรถหรูจำนวนกว่า สามสิบ คัน ซึ่งในเบื้องต้นพบว่าเป็นรถของชาวจีน และบางคันมีการสวมทะเบียน โดยตำรวจจะตรวจสอบอย่างละเอียดว่ามีส่วนร่วมรู้เห็นเกี่ยวข้องกับยาเสพติด หรือพฤติการอันเข้าข่ายพรบการฟอกเงินหรือไม่นะคะ เบื้องต้นค่ะทราบว่าสถานบันเทิงแห่งนี้เปิดมาได้ สี่ เดือน เน้นรับลูกค้าเฉพาะชาวจีนเท่านั้น ส่วนคนไทยและชาวกัมพูชาส่วนใหญ่เป็นพนักงานร้านและคนติดตามของลูกค้าชาวจีน ซึ่งตำรวจทราบว่าเจ้าของกิจการเป็นชาวจีนเช่นเดียวกัน แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้เพราะยังอยู่ในขั้นตอนของการสืบสวนขยายผลค่ะ ด้านพลตำรวจตรีนิติธรจินตกานนท์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยว่าภายหลังจากการควบคุมตัวนักท่องเที่ยวที่พบภายในสถานบันเทิง ซึ่งได้มีจำนวนมากกว่า สองร้อย คนเจ้าหน้าที่เห็นว่ามีผู้ถูกคุมตัวเป็นจำนวนมากจึงกระจายไปควบคุมตัวไว้ตามสถานที่ต่างๆ อาทิกองบังคับการสืบสวนสอบสวน กองบัญชาการตำรวจนครบาล หรือศูนย์สืบนครบาล และที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองซอยสวนพลู โดยในช่วงเช้าที่ผ่านมาได้นำตัวนักท่องเที่ยวทั้งหมดไปตรวจหาสารเสพติดทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลธัญรักษ์จังหวัดปทุมธานี และโรงพยาบาลที่มีเครื่องตรวจอีก สาม แห่งเพื่อให้ได้ผลการตรวจยาเสพติดที่เป็นทางการใช้ในการดำเนินคดีหรือเข้าสู่การบำบัดค่ะ ซึ่งเบื้องต้นพบว่ามีนักท่องเที่ยวที่มีสารเสพติดจำนวนประมาณ หนึ่งร้อยสี่ คน โดยจะควบคุมตัวผู้ที่พบสารเสพติดทั้งหมดกลับมาดำเนินคดีที่สน.ยานนาวา และจะนำไปส่งฟ้องต่อศาลหรือเข้าสู่กระบวนการการบำบัดภายในวันนี้นะคะ ล่าสุดเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ร้อยตำรวจเอกสมยศบุญนาแก้วรองสารวัตรสอบสวนสน.ยานนาวาได้ประสานขอสนับสนุนรถควบคุมผู้ต้องหาจากโรงพักใกล้เคียง สังกัดบกนหก จำนวน สามสิบหก คัน เพื่อนำตัวผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมได้ทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบหก คน ไปส่งตรวจร่างกายคัดแยกสารเสพติดที่สถาบันธัญรักษ์ก่อนนำตัวทั้งหมดกลับมาที่สน.ยานนาวาเพื่อควบคุมไว้ที่ชั้น สาม ของโรงพัก รวมถึงทางพนักงานสอบสวนได้มีการตรวจยึดของกลางอีกหลายรายการจากสถานที่เกิดเหตุนำมาเก็บไว้ที่โรงพักด้วย ส่วนบรรยากาศที่สน.ยานนาวาตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาได้มีการเตรียมข้าวกล่องและน้ำไว้ให้ผู้ต้องหาที่ต้องถูกดำเนินคดีจากสถานบันเทิงจำนวนประมาณ หนึ่งร้อย ชุด นอกจากนี้ยังมีการระดมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจจากหลายหน่วยงานเข้ามาดำเนินการดูแลการควบคุมตัวผู้ต้องหา โดยระหว่างที่รถควบคุมตัวผู้ต้องหาทยอยพากลุ่มผู้ต้องหาเดินทางจากสถาบันธัญรักษ์เพื่อเข้าสู่กระบวนการสอบสวนที่สน.ยานนาวาพบว่ากลุ่มผู้ต้องหาชายชาวจีนหลายคนมีพฤติกรรมก้าวร้าวไม่เหมาะสมค่ะ